ศรีสุวรรณต้มมา
อันนี้ก็จะเป็นชื่อถ้ำนะคะ หยงฟุนะคะ
เพื่อนกันนะ
นี่ก็เป็นทางเข้าไปในถ้ำนะคะ
不是累，我看到吗？
อันนี้ก็ต้องเดินกระไดขึ้นไปอีก
ข้างหน้าครับ
นะคะ
ไม่เข้าแล้วก็ขึ้นบันไดเลยครับ
หน้าเมียแม่งลอยมาแล้ว
โอ้มาถึงที่นี่เราไม่เข้าเสียดาย
นี่ก็จะเป็นเข้ามาในถ้ำหยงฟุแล้วนะคะ
กลัวมากเลยถ้ำจริงๆ
ข้างในก็จะอากาศเย็นๆนะคะ
ไกลอยู่แล้ว กลัวไปไม่ได้หมด
ตอนแรกก็เคยดูหินงอกหินย้อยนะครับตอนที่สองก็เคยดูน้ำถ้ำสวยมากนะครับไม่แพ้ถ้ำอื่นเลยเป็นถ้ำที่เปิดใหม่ไม่นานนะแล้วก็ยังอย่างที่จะบอกยังบริสุทธิ์อยู่นะถ้ำนี้นะครับตอนนี้เชิญทุกท่านนะครับนะมองข้างบนนี้ก่อนเขาเรียกว่าไก่ทอง
อ๋อข้างหน้าที่เห็นก็จะเป็นไก่ทองนะคะ
กำลังแสดงความยินดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ท่านทั้งหลายที่มาดูเส้นทางเนี่ยนะที่มากับซีซั่นเนี่ยมาต้อนรับแขกนะไก่ทองรับแขก พยายามดูเป็นไก่นะ
เขาพยายามดูเป็นไก่นะคะเขาบอก
ปกติแล้วมาเที่ยวถ้ำนะครับ
ยังดูเป็นหงส์อ่ะ
ปกติเนี่ยนะครับ
จะถ่ายด้านนี้ค่ะ
เรามาเที่ยวถ้ำเนี่ยจะมีไกด์คนหนึ่ง ไม่ว่าถ้ำอะไรจะมีไกด์คนหนึ่งช่วย
ถ่ายเดียว
เปิดไฟ
อันนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปชมอีกด้านหนึ่งนะคะ ถ้ำนี้ก็จะเข้าทางออกทางนะคะ
ถ่ายรูปอยู่นะครับที่นี่ข้างบน
อันนี้ก็จะเป็นภายในถ้ำหยงฟุนะคะ เป็นอยู่ในช่วงต้นๆของการเดินในถ้ำนะคะ
ต้องใช้ดีใช้ง่าย
ถ้ำนี้ก็จะมีความยาวประมาณ 2.7 กิโลเมตรนะคะ
สบายมากปกติเนี่ย
วันนี้จะควงทองสร้อยเลยเนี่ย
รูปนี้พอได้นะแต่รูปนี้ผิดกัน ได้ไหมรูปนี้
แต่ว่าจริงๆแล้วรูปนี้โออยู่แต่จริงๆแล้วนะ
ไปดึงหน่อย
พี่ถ่ายให้ดูสร้อยยืนเลย
เขาสร้างยืนเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่ขาพี่นะ
เอาลูกนี่แหละ
อันนี้หิน
เอาใครเหนื่อยก็
สีดำๆข้างหลังนะคะก็จะเป็นจินตนาการว่าเหมือนกับ เทพีสันติภาพนะคะ ที่ถ้ำหยงฟุนะคะ
คนจีนมาต้องมีเสียงมาก่อน
น้ำหยดลงมาแล้วก็เป็นแสงอะไร มันค่อยๆโตขึ้นเพราะว่าเอาหินบนนี้มามันก็ใส่ยาก อยู่ในน้ำหยดเนี่ยมันมีแร่หินก็ได้โตขึ้นเป็นหินย้อยน้ำหยดคือก็จะ
อันนี้ที่เห็นสีขาวๆก็จะเป็นพวกแร่นะคะ
สรุปว่าทะเบียนของจริงของปลอม
ของจริงอ่ะอันนี้ของจริง อันนี้ที่เห็นขาวๆก็จะเป็นแร่นะคะ อันนี้ก็
ทำไมเนี่ยนะเขาจะไม่เปิดไฟตลอดเวลา
พวกหินปูนนะคะ ก็จะก่อตัวกันคล้ายๆกับลักษณะของกำแพงนะคะ
ที่จริงอะ ถ้ำเนี่ยนะครับเขาจะไม่ได้เปิดไฟเนี่ยนะตลอดเวลาอย่างที่นี่นะครับนี่เป็นสอบประจำใช่ไหมเปิดประจำแต่ตอนนี้มีหนังให้ขึ้นแล้วแต่ตอนแรกๆอยู่ในถ้ำไม่มีไฟ ได้ครับอันนี้เพราะว่ามีแสงแล้วเราก็มีทำให้มีงอกยากขึ้น
อันนี้อยู่ฐานทายบอขาเธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยืนนี่ก่อนยืนนี่ก่อน
เวลาเนี่ยตอนแรกๆมันก็ตกลงมาเป็นทางก้อน แล้วมีน้ำหยดเนี่ยนะหรือว่าน้ำไหลเมื่อก่อนเป็นน้ำใต้ดินมันส่งเศษหินออกไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้ำก็ได้ขยายไปเรื่อย
ก็จะ
เหมือนหัวสิง
ๆไหน
สะสม
เหมือนหัวสิงเลย
อ๋อนี่ละ เป็นสิงหรือว่าเป็นลิงอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ยังอยู่ภายในถ้ำหยงฝู
อันนี้ ไม่ต้องอธิบายละ
ภายใน เมืองจินจงซานนะคะ ที่
ใช่
มีน้ำแร่ให้เราแช่นะคะ
อันนี้ต้องถ่าย อันนี้ต้องถ่ายใช้กล้องถ่าย
พิซซ่าอยู่นี่หอเออยู่นี่หอพิซซ่า
เอาปล่อยอนุญาต อันนี้ท่านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ 4-5 ปี แต่ก่อนที่มาเที่ยวท่านนี้ตอนนี้ถ้าสำหรับคนต่างประเทศนะตอนนี้เริ่มมาเที่ยวแล้ว เมื่อก่อนไม่รู้ท่านนี้ ครับ อ๋อไม่ต้องหรอกไม่สบายเลยครับเชิญครับ
17 18 19 20,000 กว่าแล้วแต่ช่วงเพราะว่าเรามีเหมามา
มากุ้ยหลินอย่างน้อยเที่ยวถ้ำหนึ่งถ้ำ ที่นี่ มีนักวิทยาศาสตร์นะ เอามาวิเคราะห์ เขามาผ่า หินงอกนะครับ หินงอกนี้ก็เหมือนต้นไม้มีลายเหมือนลายไม้ แล้วเราสามารถเนี่ยเช็คดูว่าคือในสมมติว่า ประมาณ50 ปีนี้50 ปีนี้เนี่ยอาจจะฝนตกเยอะหรือว่าฝนตกน้อยอาจจะไม่ปี2 ปีไม่ได้เพราะว่านี่เกิดเป็นที่จริงหินก้อนนี้ก็เป็นหลายพันปีแล้ว สมมติ100 ปีนะฮะ100 ปีที่กุ้ยหลินเนี่ยนะ100 ปีก่อนนะกุ้ยหลินฝนตกน้อยหรือว่าเยอะอย่างนี้สามารถเนี่ยจากลายพวกนี้เราได้รู้นะครับข้างบนนี้น้ำหยดอาจจะเยอะนะ
ตรงนี้ก็จะมีแอ่งน้ำนะคะ
น้ำหยดข้างล่างก็เป็นหินงอกขึ้นอันนี้กำลังลงมานี่กำลังขึ้น
เหมือนมีกำแพงกั้นอยู่เลย
อันนี้ใช่แต่อันนี้ธรรมชาติอันนี้ธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติ
แบบนี้จะสร้างอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่นี่ธรรมชาติ อ๋อขอบมันสร้างของมันสร้างไม่สร้างแค่บางที่เองอย่างที่นี่เป็นธรรมชาตินะอย่างนี้เป็นธรรมชาตินะช่วงนี้พอดีเป็นหน้าฝน ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกเนี่ยนะครับเวลาส่องไฟจะมีแสงสะท้อนเหมือนเป็นเพชรพลอยระยิบระยับ ภูเขาลูกนี้เราตั้งชื่อว่านะภูเขาเนี่ยนะก้อนเงินภูเขาเงินขาวเงิน
เขาเงิน
ภูเขาเงินสีขาว ถ้าไม่มีฝนนะฮะมาช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะครับจะมีแสงสะท้อน
มุมนี้ก็จะเห็นเงาสะท้อนน้ำด้วยนะคะ
这里呢有一座山，像比山的山，其实呢它更像一座女子堆砌成的山。这里呢为福地山。
ตอนนี้เขาก็จะเรียกว่า small stone forest นะคะ คล้ายกับป่าหินนะคะ ก็จะมีหินงอกตั้งๆแท่งๆอย่างเงี้ยค่ะ จะมีแอ่งน้ำด้วยนะคะชั้นๆ อันนี้ก็จะจินตนาการเหมือนกับเห็ดหลินเจนะคะ โค้งๆนะคะ อันนี้ก็จินตนาการว่ามันเหมือนกับ แมวน้ำนะ สิงโตทะเลหรือเปล่าซีไลออนเนี่ย
Sea lion เออไม่ใช่แมวน้ำมั้ง
สิงโตทะเลนะ
แมวน้ำมัน seal นะ
อันนี้ก็จะเป็นปากทางออกนะคะถ้ำหยงฝูนะคะ ปากทางออกก็จะมีน้ำตกนะคะ
ดีที่สุดคือการไม่มีขาตั้งกล้องนะ